สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัวสินค้าที่มีชื่อว่า Intelligent Fresh Air Controller หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน้าจอแสดงผลควบคุมอัจฉริยะ วันนี้เราจะนำตัวเครื่องควบคุมมาทดสอบกับพัดลมระบายอากาศขนาด 10 นิ้วนะคะ หลังจากที่เปิดตัวเครื่องขึ้นมา เราจะเห็นหน้าจอที่แสดงผลอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็จะมีตัวบอกเวลา มีฟิลเตอร์ อุณหภูมิ ความชื้น ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ ค่า VOC ค่า PM 2.5 ส่วนแถบทางด้านขวาจะเป็นเมนูการตั้งค่าค่ะ จะมี 3 หมวดด้วยกันนะคะ ก็จะมี Manual Auto และการตั้งเวลาการทำงานค่ะ หากเราเปิดการทำงานแบบ manual เราจะสามารถปรับความเร็วของพัดลมได้ 3 ระดับด้วยกันค่ะ มีช้า ปานกลาง เร็ว แล้วก็หยุดการทำงาน ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการทำงานของโหมด auto ค่ะ เราจะนำควันมาทดสอบกับตัวเครื่องนะคะ หลังจากที่เราปล่อยควันออกไป จะเห็นได้ว่าค่า PM 2.5 และค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มขึ้น ตัวเครื่องควบคุมจะสั่งปรับระดับพัดลมให้มีความเร็วขึ้นค่ะ และเมื่อค่า PM 2.5 และค่าคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง ตัวเครื่องควบคุมก็จะสั่งการให้พัดลมทำงานช้าลง หรือกลับมาอยู่ในระดับปกตินั่นเองค่ะ โหมดที่ 3 นะคะ จะเป็นโหมดการตั้งเวลาการทำงานค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นโหมดการตั้งเวลาการทำงานแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า จะเป็นรูปนาฬิกานะคะ สามารถกดเข้าไปเลือกวันที่และเวลาการทำงานได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะไปที่เมนูการตั้งค่าตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง หลังจากที่กดเข้าไปจะมีการตั้งค่าวันที่ ตั้งค่า Wi-Fi ตั้งค่าฟิลเตอร์ ตั้งค่าเวลา ตั้งค่าภาษา ตั้งค่าความสว่างของหน้าจอ ตั้งค่า PM 2.5 ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ และค่า VOC ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแอดเข้ามาที่ไลน์แอด DWA COOL ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ